ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้บ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ เผยสาเหตุไม่เรียกกัปตันเจ อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์สองแมตช์ในครั้งนี้ หลังจากทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำการประกาศ ยี่สิบเจ็ด ขุนพล ลุย สอง เกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์พบกับทางเนปาล ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ที่สนามชลบุรีสเตเดียม และพบกับทีมชาติสุรินาม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ที่สนาม บี จี สเตเดียม แต่ว่ากลับไม่มีชื่อของชนาธิปสงกสิน เพลย์เมเกอร์ของคาวาซากิฟอนตาเล่ ล่าสุดทีมงานนั้นได้รับข้อมูลจากทีมชาติไทยชุดใหญ่ ถึงสาเหตุที่พวกเขาไม่เรียกกัปตันชุดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ เข้ามา ซึ่งประการแรกพวกเขานั้นทำหนังสือขอไปก็จริง เนื่องจากเป็นเกม ฟีฟ่าเดย์ ที่ทุกสโมสรในโลกใบนี้สามารถปล่อยตัวผู้เล่นกลับมาใช้บ้านเกิดได้โดยไม่มีอิดโอยนะ แต่ประการที่สอง มีการพูดคุยกันระหว่างสโมสรและกระทับช้างศึกในเรื่องของการกลับมาในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งอาจจะทำให้ดาวเตะที่ถือกำเนิดในอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมต้องกักตัวนาน จนแทบจะไม่มีเวลาซ้อมกับทีม ทำให้แชมป์เจลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น ตัดสินใจขอให้ชนาคุงได้อยู่ร่วมซ้อมกับทีม เพื่อให้ปรับตัวกับทีมได้มากกว่านี้ และมาโน่โปกิ้งกุนซือของขุนพลจากฝั่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ก็คิดว่าให้ดาวเตะหมายเลขสิบแปดรายนี้ได้อยู่ซ้อมกับทีมต่อไป น่าจะเป็นทางออกที่ดีต่อทุกฝ่าย อีกทั้งเป็นข้อดีที่จะได้ลองใช้แข้งหน้าใหม่ที่เลือกเข้ามาเล่นสู่ทีม อย่างไรก็ตามเทรนเนอร์สัญชาติเยอรมันบราซิล ยืนยันแล้วว่าในช่วงเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกกลางปีนี้จะเรียกชนาธิปสงกสินมาร่วมทีมอย่างแน่นอน งานนี้ไม่น่าจะพลาดจริงๆนะ เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นสาเหตุหลักนะฮะ และก็สาเหตุรองที่ทำให้ชนาธิปสงกสินคนนี้ไม่ได้มาเตะในช่วงฟีฟ่าเดย์ในครั้งนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่ามาโน่มีแผนอะไรอยู่ในหัว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบวกเวียดนามหลังเห็นรายชื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่ฟีฟ่าเดย์ในครั้งนี้แล้ว โดยงานนี้นะผมเรามาดูความคิดเห็นของแฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง หลังเห็นรายชื่อที่ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยกันนี้เรามาดูกันที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนกันละกัน ไทยแลนด์แข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะ ขอให้โชคดีจากแฟนบอลเกาหลีใต้ ต่อมา คอมเมนต์ต่อมา เชียร์เนปาล สุรินามจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาในช่วงเดือนมีนาคมเวียดนามต้องเล่นรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบสามกับคู่แข่งสองทีมคือโอมานและก็ญี่ปุ่นแต่ขณะที่ทีมไทยต้องพบกับทางสองทีมใหญ่คือเนปาลและก็ซูรินามแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาฉันไม่เข้าใจว่าทำไมไทยถึงเลือกทีมที่มีเรตติ้งฟีฟ่าต่ำกว่าเพื่อกระชับมิตร คอมเมนต์ต่อมาทำไมถึงไม่มีสารัชอยู่เย็นในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปจะกลับเข้าสู่ทีมอีกครั้งในรายการเอเชียนคัพอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาชุดนี้ของไทยจะเอาชนะเนปาลได้แต่พวกเขาอาจจะแพ้ให้กับทางซูรินามจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาถึงแม้จะไม่ใช่ทีมดีที่สุดแล้วแต่ไทยแลนด์ก็ยังแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์คือทีมที่แข็งแกร่งพวกเขาจะเก็บชัยชนะฟีฟ่าเดย์ในครั้งนี้ให้จงได้ คอมเมนต์ต่อมาไม่มีสินทรัพย์เบลของเชลซีก็ไม่เป็นไรนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์นั้นมีผู้เล่นให้เลือกมากมายจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปและก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรไม่มีในทีมชุดนี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันต้องการรอชมไทยแลนด์พบกับทางซูรินาม คอมเมนต์ต่อมาสองแมตช์มีผลต่ออันดับฟีฟ่าแรงกิ้งของไทยนะ เป็นว่างานนี้คอมเมนต์แฟนบอลนะผมก็แสดงความคิดเห็นกันมามากมายนะฮะทางฝั่งอาเซียนและก็ทางฝั่งเวียดนามเหมือนกันที่ไทยแลนด์นั้นไม่เห็นตัวชนาธิปสรงกระสินธ์และก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรและก็อีกหลายๆคนที่เป็นแข้งลูกครึ่งนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อย่างเป็นทางการจำหน่ายบัตรวันแรก แมนยูลิเวอร์พูล in Thailand แฟนบอลไทยได้เฮฟรีทีวียิงสดห้าแมตช์ทีมชาติไทยมีนาคมนี้ โดยศึกแดงเดือด in Bangkok นะฮะเมื่อทางแมนยูปะทะกับทางลิเวอร์พูลเปิดจองบัตรวันแรกในวันที่สองเมษายนเวลา สิบนาฬิกาซึ่งบริษัท Fresh Air Festival จำกัดผู้จัด The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ประกาศวันจำหน่าย The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง แล้วซึ่งแมตช์ฟุตบอลครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างสองทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะกับทางสโมสรลิเวอร์พูลครั้งแรกในประเทศไทยและในทวีปเอเชียซึ่งเปิดจองบัตรวันแรกวันที่สองเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นในประเทศไทยผู้ที่สนใจสามารถจองบัตรเข้าชมการแข่งขันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหรือผ่านช่องทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม จำกัดนะฮะซื้อตั๋วคนละไม่เกินสี่ใบนะ สำหรับบัตรเข้าชมการแข่งขันมีทั้งหมดหกราคาคือ ห้าพัน เจ็ดพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่น บาท สองหมื่นสองพัน บาท และ สองหมื่นห้าพัน บาทในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ก็ไปจับจองกันได้นะครับผมในวันที่สิบเมษายนที่จะถึงนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนบอลไทยได้เฮ ฟรีทีวียิงสด ห้า แมตช์ทีมชาติไทยในช่วงมีนาคมนี้ โดยแฟนบอลช้างศึกทีมชาติไทยถึงคราวได้เฮ เมื่อฟรีทีวีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ประกาศผ่านเพจเลยนะ โดยเตรียมการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยชุดใหญ่ และก็ชุด ยู ยี่สิบสาม รวม ห้า แมตช์ในช่วงเดือนมีนาคม ส่งตรงถึงหน้าจอให้แฟนบอลได้รับชมกันทุกคนเลย โดยการนี้โปรแกรมถ่ายทอดสดของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในช่วง FIFA Day จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากนัดแรกวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติเนปาล คิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกา ณ สนามชลบุรีสเตเดียม นัดที่สอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ทีมชาติไทยพบทีมชาติสุรินาม จะเตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกา ณ บี จี สเตเดียม ปทุมธานี ต่อมาก็จะเป็นทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ศึกฟุตบอลดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นัดแรกวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติกาตาร์ จะเตะกันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา นัดที่สอง วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ทีมชาติจีนพบกับทางทีมชาติไทย จะเตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกา ส่วนนัดที่สาม วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม นัดจัดอันดับต้องลุ้นผล สอง นัดว่าจะพบกับทีมใด ไม่แน่อาจจะได้เจอกับทางเวียดนามก็เป็นได้ ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง และก็ชมผ่านทางออนไลน์ที่ เอ ไอ เอส Play และก็ไทยรัฐออนไลน์ในครั้งนี้นะครับนะผมเป็นว่างานนี้ ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอสโตเนียเรียกเฮนรี่ อานิเย่ติดทัพร่วมลุยศึกยูฟ่าเนชั่นลีก โดยทีมชาติเอสโตเนียประกาศ ยี่สิบหก นักเตะเตรียมทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกกับทีมชาติไซปรัส สองนัดติดต่อกัน โดยมีทางเฮนรี่ อานิเย่หัวหอกของกิเลนพยองร่วมทัพในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดทางโทมัสเฮเบอรี่กุนซือทีมชาติเอสโตเนียได้ประกาศรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบหก คนเข้าแคมป์ทีมชาติในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ ก่อนจะลงทำการฝึกซ้อมเพื่อจะเตรียมทีมฟาดแข้งในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกกับทีมชาติไซปรัส สอง นัดติดต่อกัน โดยหนึ่งใน ยี่สิบหก ขุนพลมีชื่อของเฮนรี่ อานิเย่หัวหอกของกิเลนพยอง เมืองทองยูไนเต็ดติดทีมชาติในครั้งนี้กันด้วยนะ สำหรับทางเฮนรี่ อานิเย่กองหน้าทีมชาติเอสโตเนีย หลังย้ายมาเล่นกับทางเมืองทองในเลกที่สองของศึกไทยลีกหนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น แปด นัด ยิงไปได้ สี่ ประตูด้วยกันจนถึงปัจจุบันนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาโน่เปิดใจมีแข้งเก่งเป็นร้อยก่อนจะหันเหลือเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด คนเท่านั้น โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมสู้ศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกรอบ สาม ที่เมืองมานากันประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายน โดยโปรแกรมการแข่งขันวันที่ แปด มิถุนายน ไทยพบมัลดีฟ สิบเอ็ด มิถุนายน ไทยพบศรีลังกา และ สิบสี่ มิถุนายน ไทยพบอุซเบกิสถาน ในส่วนของกุนซือทีมชาติไทยอย่างมาโน่โพกิ้งได้ประกาศเรียก ยี่สิบเจ็ด นักเตะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เพื่อจะลงอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม จำนวน สอง เกม พบกับทางเนปาลและก็ซูรินามนะ ซึ่งกุนซือทีมชาติไทยชาวบราซิลเปิดใจถึงการเลือกผู้เล่นในครั้งนี้มาว่าเรานั้นมีผู้เล่นเป็นร้อยที่คู่ควรกับการรับใช้ทีมชาติไทย ตอนนี้เราตัดสินใจเลือกมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด คน เพื่อเริ่มสนุกกับการฝึกซ้อม และก็เล่นเกมอุ่นเครื่อง สอง เกม ต่อหน้าแฟนบอลมันไม่ง่ายนะ แต่เรานั้นจะกลับมาอีกครั้งด้วยความมุ่งมั่นเดียวกัน และก็จิตวิญญาณของทีมสปิริตสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ก่อนจะลงอุ่นเกือกนัดแรกวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พบทีมชาติเนปาลเวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามชลบุรีสเตเดียม นัดที่สอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พบกับทางทีมชาติซูรินาม เวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามปทุมธานีสเตเดียม โดยช่อง เอ ไอ เอส Play และช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง รับหน้าที่ยิงสดทั้งสองนัดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเที่ยงในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ